สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ amazfit t rex pro อันนี้ของคุณ perzioffzz นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองเลื่อนดูนะครับ นี่เลื่อนหน้าจอ back นี่นะครับ ปุ่ม select นี่ อันนี้แบตเต็มแล้วก็ ทำให้แบตหมดนะครับ แล้วก็ลองชาร์จดู อันนี้ปุ่มลดนะครับ เลื่อนลง นี่ปุ่มเลื่อนขึ้น สัมผัส ใช้งานได้นะครับ ขึ้นแจ้งเตือนแบต อันนี้ชาร์จ ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ แบตตัวเก่าก็บวมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่งกลับให้ลูกค้า ขอบคุณมากครับ